เอา เอามีโซมีโซ
เล่น ตุ๊กตาเล่นนะมึงจะเล่นก็เล่น
เอา เอา มีโซมีโซเอา เอา ลองบ่เอา เอาเจอกับลูกพี่มึงเอา ย่างไปย่างมาเนี่ยมาเนี่ย มาเนี่ยมาเนี่ยย่างมาเนี่ย ย่างมาเนี่ย ย่างมานี่เร็ว มีโซมานี่เร็วมีโซมานี่เร็ว มีโซมีโซมานี่บ่แม่นมึง ฝึกตัวหนึงมาพี่ มันบ่ทันได้รู้จักกันอยู่ เหี่ยวแล้ว ดีอยู่บ่เหี่ยวใส่คนน่ะ
เฮ็ดได้บ่ล่ะนายบัตร
เฮ็ดได้อยู่อีกหามือค่อยเอาเฮ็ดสิบนาทีหนึง
หามื้อ
เออหาเขาส่งมาทางไปรษณีย์ มานี่มานี่ มามานี่ เดินมาเดินมา เดินมา เดินมานี่ มานี่ เดินมานี่ เออย่างไปเล่นน้ำเขาเขาย่านเอา เอา ตักแตกตักแตกตักแตกเอา เขาบ่เล่นน้ำอ่ะมายางมานี่เร็ว ยางมานี่มีโซยางมานี่เร็วมีโซ มานี่เร็ว มานี่เร็ว
ทับหัวแล้ว
ฟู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  ฟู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 
อยู่บ้าน
ฟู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 
อยู่ในนี่นะไม่ได้หมาหมามันจะแบบคุกแล้ว